สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตไกด์ตีกิล killer Hollow ระยะใกล้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ในปัจจุบันการตีกิลทุก killer มีการตีกิลแบบ Nightmare เรียบร้อยแล้ว โดยในคลิปนี้จะเป็นคลิปตีกิล killer Hollow ระยะใกล้ เงื่อนไขเขาบอกเลยว่าตัวละครตีใกล้ damage คูณ2ตัวละครตีไกล damage เหลือครึ่งเดียว ถ้าไม้ตาย damage เหลือครึ่งเดียว บ่อสถานะเป็นบ่อสถานะพิษ อันนี้เป็นรูปไกด์แนะนำตัวละครลง guild quest Hollow ใกล้ที่เพจเราลงหน้าเพจ Ichiอิจิฝากทุกคนกดติดตามเพจทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ โดยตัวละครหลักที่เพจเราแนะนำเลยก็คือซุนซุนตัวละครใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งมาเลยก็คือเป็นตู้สงครามด้วยพันปี อันนี้เก่งมากเพราะว่า ตีติดสถานะ plus เหน็บชาด้วยทำให้ศัตรูครับหยุดอยู่กับที่ และแถมเป็น plus อีกทำให้ตัวข้างเราอ่ะถึงตีติดสถานะก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อซุนซุน แล้วก็ทำให้ติดคู่ไปได้เลย ดังนั้นซุนซุนนะครับดีมาก แล้วก็เป็นตัวที่เพิ่มผลของตีกิลแล้วก็ hit skill ในการตีกิลครับเพิ่มมากขึ้น และการติดสถานะในการตีกิลของเผ่า Hollow ก็ง่ายขึ้น แล้วก็มี SP บวก 80% และหลาย ๆ อย่าง รวมถึง EX skill ด้วย ดังนั้นซุนซุนเป็นตัวละครหลักที่เก่งมากในการตีกิล Hollow ระยะใกล้ ถ้าเกิดแฟนเพจมีแนะนำให้ใช้ตัวละครนี้เลย เพราะเก่งที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีซุนซุน คุณสามารถใช้ อิจิโกะมูเกสึ9ปีได้ อันนี้ก็สามารถพาผ่านได้เหมือนกัน แล้วก็เก่งเหมือนกันรองจากซุนซุนเลย เพราะว่าเป็นตัวละครที่ เป็นตัวหลักที่เพิ่งมาก่อนหน้าซุนซุนได้ไม่นานนี้เองก็คือช่วงครบรอบ 9 ปี ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดได้มีซุนซุนก็สามารถใช้อิจิโกะมูเกสึ9ปีได้ หรือถ้าคุณไม่มีอิจิโกะมูเกสึ9ปีก็สามารถใช้ยูฮาบาส้ม อันนี้ก็ยังเก่งอยู่เหมือนกันทุกคน ยูฮาบาส้มก็เก่งมากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็สามารถใช้ได้ ถ้ามียูฮาบาส้มก็ไปจางตู จางตูก็เก่งมากเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน แต่ว่าแค่มาก่อนยูฮาบะเฉยๆแต่ความแรงก็คือเก่งเหมือนกันยิ่งติดเกรดก็ยิ่งแรงเหมือนกัน ต่อมาก็คือปู่แดง ปู่แดงอันนี้ก็เก่งเหมือนกันครับ สามารถพาผ่านได้เช่นกัน และบูโน่ล่มทุกคน บูโน่ล่มก็พาผ่านได้เพราะผมอะเอาบูโน่ล่มผ่านเอสปาดาระยะใกล้ได้ ดังนั้น Hollow ใกล้ผ่านได้แน่นอนครับ และสุดท้ายก็คือเซนจูมารุ ดังนั้นทุกคนจะเห็นว่า ตัวละครหลักของ Hollow ระยะใกล้เนี่ย ตัวละครเก่งเยอะที่สุดแล้ว ในสำหรับตัวละครหลักการตีกิวนะครับ Hollow ระยะใกล้เนี่ยมีตัวหลักที่เก่งมากที่สุดแล้ว ดังนั้นแฟนเพจเลือกใช้ได้เลย แต่ว่าแนะนำถ้าอันดับหนึ่งก็คือซุนซุนเพราะเป็นตัวละครตัวแรก ของ Hollow ใกล้ที่ติดสถานะ plus สำหรับตัวละครหลักนะครับ ดังนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้ใช้ซุนซุนเลย ถ้ามีก็ตัวอื่นตามความเหมาะสมปรับได้ครับ เชื่อว่าถ้าเกิดมีสามารถผ่านได้แน่นอน แต่เซนจูมารุเนี่ยอาจจะต้องเบิกได้เยอะๆหรืออะไรเงี้ยครับ เพราะว่า เซนจูมารุเนี่ยมันเป็นตัวสายฟาร์ม แต่ก็สามารถใช้ลงตีกิลได้เช่นกัน แต่ว่าพวกไอตัวทางซ้ายเนี่ยจะแรงกว่า นั่นเองนั้นก็ปรับใช้ได้ครับตามความเหมาะสม แต่ถ้าเป็นไม่ได้ เอาตัวทางซ้ายดีกว่า ต่อมาตัวละครรองตรงเงื่อนไขครับก็คือเป็นสายโจมตีปกติ บางตัวก็คือมี boost บางตัวก็ไม่มี boost แต่ถ้าเกิดเพจเราแนะนำนะครับ ตัวละครที่ เป็นตัวรองตรงเงื่อนไขนะครับ ก็คือเคนเซพันปีร่างล่าสุด เป็นตัวที่ใช้ตีกิลคิโรนี่โดยเฉพาะครับ แล้วก็เป็น super boost ด้วย ก็คือเก่งมากสำหรับตัวละครรองหรือตัวข้างที่ตรงเงื่อนไขนั่นเอง ถ้าเกิดคุณไม่มีเคนเซก็สามารถใช้ชินจิได้เช่นกัน ชินจิก็เป็นตัวละครข้างแล้วก็มี super boost สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดยังไงก็ใช้เคนเซดีกว่า ถ้าเกิดไม่มีชินจิก็จะเป็นน้องหมาเขียว แล้วก็ยามี่แล้วก็ฮิโยรินะครับ แต่ยามี่กับฮิโยรินะครับค่อนข้างเก่าแล้วก็อาจจะต้องเบิกเนี่ยเยอะ หรือว่า อัพตัวละครเยอะครับถึงจะช่วยได้ดีขึ้น น้องหมาเขียวก็เก่าแล้วเหมือนกันอาจจะต้องเบิกได้เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเคนเซกับชินจินี่โอเคเลย แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้แนะนำเคนเซครับ แต่ถ้าเกิดแฟนเพจที่มีตัวละคร boost ตรงเงื่อนไขจริงๆนะครับ หรือว่าตัวรองตรงเงื่อนไขที่มี boost จริงๆเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวละคร boost ที่ไม่ตรงเงื่อนไขได้ ถ้าเกิดคุณมีซุนซุนนะครับ คุณสามารถใช้ได้ทั้งฮิเมะเมดหรือตัวอื่นที่ติดสถานะที่มี boost ได้ หรือใช้เนลหรือเนมุคริสต์มาสก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี ซุนซุนเนี่ย คุณต้องใช้เนลกับเนมุคริสต์มาสเพราะว่า เนลกับเนมุคริสต์มาสเนี่ยตีไม่ติดสถานะผิดปกติ ดังนั้นก็จะไม่แย่งสถานะตัวหลักนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจมีตัวละครอะไร ก็ปรับใช้ตัว boost ตามความเหมาะสมแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเพจเราแนะนำก็ ตัวหลักนะครับซุนๆเลย ตัวรองก็คือเคนเซ แล้วก็ตัวที่3เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจใช้ตัวละครอะไร ถ้าเกิดใช้ตัวละครซุนซุนเนี่ยมันมีติดสถานะ plus สามารถใช้ตัวหลักเป็นตัวที่ 3 ได้ โดยตัวหลักที่เพจเราแนะนำคืออิจิโกะ9ปี เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีลิง buff ทีม skill แรงขึ้นทำให้ซุนซุนแรงขึ้นและมันเป็นตัวหลักในการตีกิลฮอลโลระยะใกล้ด้วย และซุนซุนเนี่ยมีตีติดสถานะ plus ก็คืออิจิโกะก็ตีติดได้ซุนซุนก็ตีติดได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ สบายมาก และดีมากด้วย ดังนั้นน่ะถึงได้บอกในคลิปก่อนๆไปทุกคนว่าตัวที่ตีติดสถานะ plus เนี่ยเป็นการปฏิวัติการตีกิลทำให้เราสามารถใช้ตัวละครหลักที่เก่งๆอ่ะมาเป็นตัวข้าง ที่สามารถใช้คู่กับตัวหลักที่ตีติดสถานะ plus ได้ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับแฟนเพจนะครับมีตัวละครอะไรก็ปรับใช้ตามความเหมาะสม แต่เชื่อว่าถ้ามีซุนซุนอิจิโกะยูฮาบัสอะไรอย่างเงี้ยครับพวกเนี้ยผ่านได้แน่นอน ตัวละครที่เพจเราใช้ลงตีกิลรอบนี้นะครับตัวละครแรกคือซุนซุนพันปีอิจิโกะมุเกสึ9ปีแล้วก็เคนเซพันปี ซุนซุนของที่ใส่ได้เป็นบอลกะโหลกถ้วยชาเอสปาดาแล้วก็สติกเกอร์สังหารฮอลโลทั้ง 3 อัน SP บวก 30% ลิงก์ที่ใส่ก็คือแชทหอคอยเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%ลด cool time skill 2%อิชิดะพันปีดาวแดงลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20% สตาร์คันฟิโยอนเวอร์ลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%ซุนซุนเพจเรา1/5น้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ ค่า cri ครับเพื่อให้ค่า cri ถึง 1,000 แล้วก็ทำให้ damage แรงขึ้นนั่นเอง ต่อมาอิจิโกะ9ปีก็ใส่เป็นถ้วยชา ยมทูต5ดาวแท้ บอลกะโหลกสติกเกอร์สหาย Hollow ทั้ง 3 อัน SP บวก 30% ลิงก์ใส่ก็คือแชทหอคอยเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% ลด cool time skill 2%อิจิโกะ5ปีลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%ริวเคนพันปีแดงลด cool time skill 4%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%อิจิโกะมุเกสึ9ปีเพจเรา2/5น้ำหอม 20 up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ SP บวก 200 ตัวข้างตรงเงื่อนไขและมี super boost นะครับก็คือเคนเซพันปี ใส่เป็นแชปปี้ทอง เม็ดยา Hollow แชปปี้ปกติทั้ง 3 อัน ATK บวก 30% สิ่งที่ใส่ก็คือมาสกิพันปีแดง เพิ่ม damage โจมตีปกติ 22%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage โจมตีปกติ 20%ยามี่คันฟิโอนเวอร์เพิ่ม damage โจมตีปกติ 22%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage 16%ซุยฟงพันปีดาวแดงเพิ่ม damage โจมตีปกติ 22%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage โจมตีปกติ 20%จะเห็นว่าตัวละครสีม่วงสายโจมตีปกติที่เป็นลิงก์ดีมากครับ เคนเซเพจเรา 2/5 น้ำหอม 20 up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ ATK บวก 200 ย้ำอีกทีนะครับที่เพจเราใช้ตัวละครหลัก 2 ตัวคู่กันเพราะว่าซุนซุนเนี่ยโจมตีตีติดสถานะ plus ทำให้ตัวละครหลักข้างเนี่ยสามารถตีติดสถานะผิดปกติทับได้ซ้อนทับกันได้นั่นเอง ดังนั้นอ่ะก็เลยสามารถใช้ทีมแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดตัวหลักตีไม่ติด plus ห้ามใช้นะครับ ไม่งั้นมันจะแย่งสถานะกันทำให้ damage เบามาก เดี๋ยวเรามาลองลงกันเลยดีกว่าว่าเพจอิจิใช้ทีมตามนี้แล้วจบที่กี่วินาที
容赦しませんよ。遅いですわ。覚悟の邪魔ですよ。遅いですわ。邪魔ですよ。覚悟。ごきげんよう。よそ見は禁物ですわ。邪魔ですよ。遅いですわ。覚悟の遅いですわ。邪魔ですよ。遅いです。遅いですわ。邪魔ですよ。覚悟の遅いですわ。私たちを舐めないでくださる？
เพจ Ichi จบที่ 43.87 วินาที วิธีการคำนวณคะแนนตีกิล Nightmare จบที่0วิได้คะแนน 300 ล้าน จบ Extra Stage 1 ได้ 50 ล้าน จบ Extra Stage 2 ได้ 50 ล้าน รวมเป็น 400 ล้าน ทุกการจบ 1 วินาทีจะได้รับ 100,000 แต้ม เพจ Ichi จบ 43.87 วิเอาคูณ 100,000 ได้เป็น 4,387,000 แต้มโดยประมาณ แล้วเอาไปบวก 400 ล้าน จะได้คะแนนตีกิล10วินั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์อัปเดตตีกิล Killer Hollow ระยะใกล้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชม สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจสามารถ donate ทาง TipMe หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับสติกเกอร์ไว้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายสนุนข้างชื่อ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า